ลุงเขาก็บอกว่าไม่ได้อะไรนะ แต่เขาก็ยังอยู่ได้เลย
อยู่ได้เพราะเขามีร้านสวัสดิการ
ใช่
แวะซื้อของกันนะครับ เติมพลัง
เรือมาแล้วนะครับ ไปชมกัน ว่า ไม่ไทย ของตึ๊บตับกันแล้วอะ เราไม่ต้องตึ๊บใช่ไหมเอ้าอยู่เลย
เราแป๊ดไปเลย
เออมันต้องแป๊ดลองไม่ดังก็ไม่ถึงไม่หูร้อน อาจจะไอ้สักถึงหัวก็ได้เงียบเลย ทางไหนจาน ตีทางนี้เหรอ
นั่น ไม่ลุบลุบลุบ
โดนแล้วตีหนู
นี่นะครับ
เฮ้ยหลุดเหรอ
อัดขึ้นมาแล้วครับไม่หลุดไม่หลุด
ยกมาถ่ายอะไรก็ได้ตามใจชอบได้ถ่ายครับ อย่างนั้นดีแล้ว
ผมกลัวหลุด <laughs> มาแล้วครับ โอ้ยไปสู้สู้สู้
โอ้ไฟนี้เรือเลย
แอะแอะ
ไฟนกเลยเหรอ
โหดขนาดนี้ เอ้ย โดนลงมา
ให้มัน โดนแล้วโอ้ย มันแน่เลยอย่างนี้อินซี กล้อง โดน อยู่ใต้เรือนี้เอง
อยู่ใต้อยู่ใต้เลย
เขาเฟรมพอดี มาเลยมาเลยไม่คุยแล้วครับ โดนแล้วนะครับโดนแล้ว
โอเค มันต้องใช้แบบนี้ใช่ไหม
ทำสายตึง พี่ทำสายตึง
โอเค ครับ
บอกว่าไม่โกนะ มาแอบดัง ลากมาหากล้อง <laughs> กินท้ายเรือแล้วก็ลากมาหากล้อง แล้วเกี่ยวหน่อยอย่ามองตัวใหญ่ ถ้ายกแล้วโอ๊ยปลาเล็ก อ้าวโหดูเจอ thank you ครับคุณครับ เฮ้ยเต่าปลาเล็กเลยวะ
นี่
โอ้ไอแดง
โอ้โห เฮ้ยมันลอยอินทรีได้ไหมเนี่ย
เอาป่ะ
เอา
ไม่เอา ไม่ลอยก็ไม่เอา
เข้าไปยังไง กินไปยังไง
กินตัวเบ็ดอย่างเดียว
ได้นะ
ไม่รอด หาแหกนั่นนะ
ทอดกิน ไม่ลอยก็อย่าปล่อย
ลองหัวเรือสักสองเบิร์ดดิ
ให้ห้าปึ๊บเลยเอา
หน้าตาไปไหน
ตีตรงๆกลางน้ำมาแล้วโยนดิ
ไม่ร้อน อุ้ยโดนโดนโดน
มัน
โดน
กลางน้ำ หลุด หลุดอีกโอ้โห
กลางน้ำแล้วกลางน้ำแล้วต้องตาม
เหี้ย
ตาม
เวรกรรมของเรา <laughs> เดี๋ยว
นี่มันเบาๆวะ
อยู่แล้วดิ
ตกใจ ปั่นเร็วเกิน
สะบัดสะบัดติดหัวสะบัดใหญ่เลยหลุดที่
ตรงนี้ตรงนี้ตาม ตาม
บ้าไปดิ วิชาร์อารอน
เอ้านี่เหรอโทษทีโทษที
วิชาร์ เห็นแล้วเห็นแล้ว ปั่นเร็วไม่กินหยุดเหยื่อกินซะงั้น
โอ้ติดตรงไหนวะนะ ใต้ท้องด้วย
ท้องอีกท้อง ท้องต้องระวังเบรกอ่อนๆหน่อย
มาแล้วน้องห่วงหรอก
คีบหน่อยเดียวเอง
ยาวๆเอียงให้หน่อย
ตาเดียวได้มั้งเนี่ย
คีบหน่อยเดียวเอง ติดท้องติดท้อง
โอ้มีตัว
ใช่น้ำยังไม่เดิน
ติดท้องติดตัวสวย
แล้ว
ขึ้นต่อก็ได้ เรือ
เอาสัตว์กูนะหยุดไม่เฮ้ยเอ้ยหลายดอกแล้วมึงกับกูเนี่ย หลุดไปหลายตัวแล้วเหี้ย เฮ้ยโอ้โห เออ
รอบนี้อะไรดี
ไม่รู้
<laughs>
ไม่มีคำบรรยาย
เข้ากองแล้ว
ผมเข้าไว กองสูงไหมเนี่ย
ฮะ
กองสูงไหม
สูงอยู่นะ ลูกกลางอะนะ
โอ้ยอุ้ยอุ้ย
ไป
อุ้ยอุ้ยปะอุ้ย
เห็นตัวแล้วอุ้ยเลยอ่ะ
ปะอุ้ย
ยินดีต้อนรับสู่บางสะพานครับ
เดี๋ยวให้ ปั่นมันโผล่ EX นะ EX นะสีเขียวนะ ขอบคุณครับ โอ้ ตัวใหญ่เสือกไม่ได้ ไม่เสียงได้ตัวเล็ก
ตัวใหญ่ๆไม่ได้
โอ้โห เห็นแล้วจับคันซอยลิงอยู่
แบบนี้ก็ได้ใช่ไหม
เออ แบบนี้ก็ได้
ได้แบบนี้ก็ได้โอเค
วิ่งเรือถอยหลังกินใช่
อันตรายอันตราย
แถวไฟนี้ต้องมันไม่มีตัวเดียวหรอก ปล่อยเรือทั้งวันอะไรงั้นนะ
แค่หยุดเหยื่อปลาต้องกินแล้ว
ทำไมล่ะ
ไงสั่งหยุดได้เลยหยุดมากินด้วยอ่ะ
น้องแฟนมึงปากไว้ไหนวะ
โอ้ มาหน่อย
โดนไหมเนี่ย
ไม่โดน
โดนแล้วโดนแล้วปลาโดนโดนคาราคาด้าโอ้ยขาก้มเลยโอ้โหเดี๋ยวบอกไม่โดนไง
ไปด้วย
อยากเล่นมั่งนะ
เดี๋ยวบอกไม่โดนไงโอ้โห โอ้ยพอดีเลยถ่ายวีดีโอได้รอยังรอ โอ้โหวันนี้ปลามากินแปลกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เห็นแล้วครับกำลังปั่นอยู่
ยวดเลยอ่ะ
พันใช่ไหม
พันอยู่พันอยู่
น่าจะพันน่าจะพันผมยังไม่ทำอะไรยังตอนนี้ยังเล่นอยู่
โอ้ แม่เสียงมันเล้าใจจริง
ในการผมขอปลายสายนะ
คุณฟ้าบอก โดนไหมโดนไหมอย่ามากินขนาดนี้วะเดี๋ยว
เฮ้ยมีอย่าบ่นเยอะดิ
เดี๋ยวคนเดี๋ยว
เฮ้ย
น่าจะ
ปึ๊บ
ยังรอยังรอ
ขวาคุย เกมอยู่ข้างล่าง
ผมจับไปก่อน เดี๋ยวพัน
กินอยู่นู่นลากไปพันของเขา
ต้องเช็คสายแล้วแหละ
สายไฟมันเข้ามาเยอะนะตรงนู้นมันก็
ตรงที่ขยุกตรงนั้นอ่ะ
สายผมอะปกติ ใช่แต่อาจารย์อะพันเยอะ
นะ อืม
ตัดทั้งเรื่องนะ
เหยื่ออะไรครับเนี่ย ปลาเนี่ย
หลาม
โอ้โหสลิมทั้งคู่เลย โอ้โหโคตรนั่นแหละไฟใช้เหมือนกัน อยู่คู่กันเลย
หลับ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  ไอ้ตาย
จะตาย
ฮอตฮอตวันนี้ฮอต มากัดเด็กใหม่ตลอดเลยฮอตมากวันนี้
น้ำอย่างนี้มันต้องโดน ตีก่อนแล้ว
น้ำ32
โอ้ดาว32หายแล้ว เก็บคันกันมีเวลากินอยู่ ถอยหลังอีกแล้วระวังนะจับคันไว้จับคันไว้เดี๋ยวมันกินตอนนี้แหละ
ลากเนี่ยนะ
โปรเอเขาทำไว้ เรือถอยหลังอีกแล้ว
เดี๋ยวโดนไปเมื่อกี้
เรือถอยหลังมา
อืมอืม
กุยโดนแล้ว เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยตุ๊บไอ้เหี้ย ตุ๊บโอ้ย โอ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ยตึ๊บเว้ยมีตึ๊บเว้ย ไม่โดนเราต่อวะ ไปยึดแล้ว
นั่น นั่นน่ะไปข้างหลังนู่นน่ะ
โอเอโดนแล้วโอ้โหฮอตจริงๆอันนี้
หลุด
หลุด
เฮ้ยเป็นไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นยังไงวะเนี่ย สามคัน
เฮ้ย
ไหนตีนู่นนะ
เรียกไปสามคัน
งัดหลัง
มีปลาเดือดอยู่นู้นตีไม่ถึงไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เต่าตีไปแล้วด้วย ไม่ทันแล้ว ปลาอะไรขึ้นนั้น ฮะ เลยยัง ตีเลยถึง โอ้โหพุ่งปัง โดนไม้นี่เลยไป เดี๋ยวจะไปไหน มารออินซีโดดแถวนี้ดีกว่าใกล้ๆบ้านเนี่ย มันจะโหไกลเกิน
ไม่ได้มีใครเอาขึ้นกันเลย
เฮ้ยโอ้โหกัดปุยกุยปุ๊บหลุดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แข่งกันเลย
ฮะ
ขาดลูกหมุน
เฮ้ยเปล่า
ขยับอยู่เรือหน่อยเดียววิว
<laughs>
น้ำเย็นน้ำเย็น
ยอดแล้ว
ถ้าเรือมีเชื้อเพลิงถ้าเรือดิ ทำไมไม่โดนหรอมั้งวะ โอ้โหเขาโดนไปแค่นิดเดียวเอง <laughs> ดวงใครดวงวันละชั่วโมงเนี้ย ไปให้ยับ กองอยู่ไหนเนี่ยใต้เรือ เอามาทางนี้สิทางนั้นนะกองอยู่ทางนี้ อุ้ยจานโดนแล้ว โดนโอ้ยใส่ มีไฟไปแล้วไถ่โอ้ยเดี๋ยวก่อน เก็บดีกา
เรา
แป๊บ
เฮ้ยหลุด เฮ้ย
ไปแล้วปล่อยเลย หลุดหรือขาดหรือเบ็ดขาดเปล่าเข้าล่องเบ็ดหลุดมันเต่าเปล่าลองดิ
ไม่น่าจะขาดผมใหม่ทั้งชุดเลยอ่ะ
เดี๋ยวหลุด น้ำลึกว่าจะพูดสอนแสงเว้ยโอ้ย
เดี๋ยวค่อยลง เดี๋ยวขยับใหม่
โอ้โหเซ็งแม่งเลย
หย่อนเลยกูหย่อนเลยแหละอยู่
กี่ ตัวแล้วเนี่ยตรงเนี้ย
กินแน
สาม
วดิ่งด้วย
หลุดกันด้วยนะ
ไม่มีใครได้ตัวขึ้นมาเลยสักคน
มันเหียนเว้ย
<laughs>
ฝั่งนี้ยังหย่อนกันใหญ่ ไม่ได้ละเราไปเงี้ยกองอยู่ทางนี้ใช่ไหมเนี่ย
มันกองยาว
โอ้กองยาว
มันมีเยอะอยู่
ขำพุงแล้วนะไม่ไหวแล้วน้ำลึกจัด แนวดิ่งเนี่ย
นั่นไง
โอ้โดนแล้วเว้ย
บอกเมื่อกี้กินแถวนี้โดนเลย ตัวเมื่อกี้กินแถวนี้แหละ
รอบลันรอบลำ โอ้ยรอบลำจริงนะแต่เอาขึ้นก่อน
ดันหัวที่
โอ้ยโอ้ยอยู่
เฮ้ยตัวเดียวกันปะวะเนี่ย
เฮ้ย
ไม่รู้อ่ะคนละตัว
ไปทางนู้นอ่ะ
จานดึงไปเลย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 ผมไปติดแน่เลย
กด
เฮ้ยไม่ไปทางนู้นอ่ะ
อ้าว หลอดอะไรวะ ติดไม่ถึง นึกว่าติดเขา
ไม่ว่างคลิปตาร้อน ก่อน
ใหญ่อยู่
มาแล้ว ไต่กุยเปิดหัวสักราช
ตัวแรกของวัน
นี่กี่โมงเนี่ยไต่7 โมง
7 โมงเย็น
7 โมงเย็น
แล้วดู
คู่ครับคู่
ข่าววัวเลย
รู้ไง
เมื่อกี้เราก็โดน แต่ว่าเรานึกว่าไปติดเขาเราเลยไม่
คุยไปเกี่ยวให้
อย่าเพิ่งลงนะเดี๋ยวขอขยับเรือ
วาบ
โอ้ยสาย
อายา คุกคักคุกคักคุกคัก ไอ้ให้ดูตนาเจ้าของคลิปก่อนครับ เขาไม่ได้นะครับแต่คนอื่นได้
ไปหน่อย
จับส่วนไหมโดนพิษอ่ะ ไม่รู้มันเหมือนกับว่าพอตอนแรกมันเหยื่อมันไม่ตกลงพื้นไงเหยื่อมันไม่ลงต่อไงก็เลยเก็บขึ้นมาปุ๊บมันกระตุกปุ๊บมันกัดปุ๊บมันปุ๊บ ก็เลยทิ้งลงไปอีกที
คนปลากินนะพูดยังไงพูดได้นะ โอ้ เอง แหมว่าจะตายแล้ว เอางู เว้น ตกยังไงกันครับเนี่ย ใจคอแล้วจะโดนมั้งหรือใหม่เนี้ยโดนรอบลำเนี่ยฮะ โอ้ พิจารณาตัวเองนะทีนี้ อ่ะหมายสุดท้าย ยอม เก็บของกลับบัตรโคโคมได้
หมดเวลาของมันจริงๆ
อ๋อยอมเก็บได้ time over หาเอ้ยเติมไปทีเดียวเอง เก็บไปใช่ไหมไม่ขึ้นได้ไหมกูเองพอแล้วนะ เดี๋ยวมืดแล้วนะ5 โมง จอดนี่ก็ยอมแล้วดูแล้วยอม เดี๋ยวได้แป๊บ เดี๋ยวไว้เอาข้างหลังนะวางข้างหลังเดี๋ยวพี่ไปข้างหลัง
กลับแล้วนะครับ มาชมวิวมาหน่อย คลองบางปูครับ